สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู Fortuner สองจุดสี่ นะฮะ สิ่งที่ทำไปเบื้องต้นนะฮะ ก็จะมีเทอร์โบ อินเตอร์ หัวฉีด ปั๊ม กล่อง remap แล้วก็จูนเกียร์ ก็เดาไว้ว่า สองร้อย หน่อยๆแหละ แต่ว่า สองร้อย เท่าไหร่แค่นั้นเอง
อืม
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู Fortuner สองจุดสี่ นะฮะ จัดเต็ม มาดูกันว่า เอ่อ สเต็ปนี้ ใช้งานเนี่ย ได้แรงม้าประมาณเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน สิ่งที่ทำไปเบื้องต้นนะฮะ ก็จะมีเทอร์โบ อินเตอร์ หัวฉีด ปั๊ม กล่อง remap แล้วก็จูนเกียร์ ประมาณนี้ โดยประมาณ ก็เดาไว้ว่า สองร้อย หน่อยๆแหละ แต่ว่า สองร้อย เท่าไหร่แค่นั้นเองเพราะว่ารถเดิมๆมันได้ประมาณเท่าไหร่วะ
อืม ร้อยเก้าสิบ
เราเคยขึ้น dyno ไว้เท่าไหร่วะ
จำไม่ได้น่าจะร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวดูก่อน นี่ คลิปนี้เขียนว่า Fortune อ้วนมันก็ขึ้นแล้ว อะไรพวกมึงเนี่ย เดี๋ยววันนี้มีรถมาให้จูน เอ่อ โหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสองแรงม้า กี่ม้านะบัง
ร้อยเก้าสิบ
ประมาณร้อยเก้าสิบใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะถ้าจำได้อะ
ประมาณร้อยเก้าสิบแรงม้านะฮะ รถเดิมๆ ใส่กล่อง อันนี้ สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปด วะ สองจุดสี่ แหละ
สองสี่
แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อน ร้อยเก้าสิบ เนี่ย ไดโน่เก่า
อืม
ก็น่าจะตกประมาณร้อย ถ้า ถ้าเทียบกับไดโน่นี้ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบกว่า
ร้อยสิบกว่า
อ่า ร้อยเจ็ดสิบ กว่า เอาไง จูนเลยดีกว่า
จุดเลย
แล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันอีกทีว่าแต่ละตัว มีหน้าที่อะไรบ้าง ช่วยอะไรบ้าง จะได้ไม่เสียเวลา เพราะตอนนี้ฝนตกแล้ว เราอันดับแรกเราก็ปิดไอ้นี่ก่อนนะ กันลื่น เดี๋ยวไว้เนี่ย ถูกปิด โอเค เดี๋ยวเราจะลองปั่นโดยที่ตอนนี้มีไส้ปั๊มหัวฉีดเทอร์โบหมดแล้ว แต่เราจะยังไม่จูน จะดูว่าแรงม้าเนี่ยได้ประมาณไหน พร้อมแล้ววัยรุ่น
ก็ดูเกียร์มันนี่
ลืมลืมลืม โทษทีฮะ ไม่ได้จูนไอ้
ไม่ได้ขึ้นนาน
ไม่ได้ขึ้นไอ้ไอ้รุ่นนี้นาน
ไม่ กราฟมวยที่ผ่าน
กราฟมันยังมั่วอยู่ จะบอกว่าเกียร์ฟอร์จูนมันจูนไม่เหมือน MU-X ฮะอันนั้นมันจะง่ายกว่า คือมันเหยียบได้เลยแต่อันเนี้ยมันจะมีจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ โมหนึ่ง
เยอะอยู่นะ
เท่าไหร่
ร้อยแปดห้า
ก็ถือว่าเยอะนะกับ dyno เนี้ย
ไม่หมดหนึ่งเหรอ
หมดหนึ่ง
ถือว่าเยอะอยู่นะ
ถ้าอยู่บน dyno เนี้ยผมคิดว่าสองร้อยม้าก็เยอะแล้ว โอ้ยถือว่าเยอะนะร้อยเก้าสิบเก้าตัวนี่กะไว้เล่นๆนะ
หมดหนึ่งเหรอ
เออหมดหนึ่งอ่ะ
แล้วกราฟกราฟสวยเลยนะ
ครับสวยแล้วเหยียบเป็นแล้วไงไม่ได้เหยียบนานก็จะเป็นอย่างเงี้ยโอ้ยมา มามาขนาดนี้ก็พอใจแล้วพอกลับกลับ
กลับเลยเหรอ
เออ
หมดสองอ่ะ
เยอะแล้วไม่ต้องจูหรอกแรงแล้ว
เกินไป
ไม่ใช่กล่องมันค้างแป๊บนึง
บางคนอาจจะบอกว่าน้อยอ่ะ
มันแล้วแต่มันแล้วแต่ dyno
เออ
คือถ้าสำหรับ dyno เนี้ยสองร้อยเนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าเนี่ย หรือปัดเศษขึ้นเป็นสองร้อยเนี่ย ถ้าเป็น dyno อ่อนทั่วไปอ่ะ ที่เป็นที่มันอ่อนอ่ะอย่างน้อยต้องมีสองร้อยสิบกว่าถึงสองร้อยยี่สิบ ผมมั่นใจ เพราะจากที่ test เอ่อคลิป MU-X ก็รู้แล้วถ้าใครที่สงสัยก็ไปย้อนดูในคลิป MU-X แล้วกัน
ใครบอกน้อยระวังโดนพอจูนสวนนะ
แรงคันนี้
แรง
แรง หมดสองเลยแล้วกันเดี๋ยวหาว่าขี้คุยว่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าอยากได้ step นี้ต้องทำอะไรบ้าง
ต้องมีตังค์ก่อนอย่างแรกอะ
แรงปะล่ะ
ไม่ธรรมดาว่ะ
อ้าวถ้าอันเนี้ยสองร้อยยี่สิบแปดนะ
ต้องมีสองร้อยห้าสิบ
dyno อื่นสองร้อยสี่สิบบวกแน่นอนมั่นใจนี่ก็เกือบสองร้อยสามสิบแล้วถูกป่ะ ถ้าเป็น dyno ที่มันอ่อนกว่านี้ก็ต้องมีสองร้อยสี่สิบบวก
ผมบอกพี่เขาไว้ประมาณนี้แหละแม่นจัด
เฮ้ยถ้ากูจูนไปสองร้อยห้าสิบทำไงมึงจะแม่นได้ไง
นะ
ทำลายความแม่นมึงหน่อยดีกว่ามั้ง
มารอดูเลย
เมื่อกี้บูท
บอกพี่เขาไว้ไม่เกินสองร้อยห้าสิบหรอก
เดี๋ยว save ก่อนเดี๋ยวหาย ล้อเท่าไหร่วะน่ะ ห้าร้อยกว่าเลยนะโอ้โห
ห้าร้อยกว่า
รู้เรื่องมันน่าดูเลยมึง
นี่ถ้าแรงอย่างนี้นี่มีเวกโดนเลยนะ
เฮ้ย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  มันจะหยามกันเกินไปแล้ว ถ้าแรงกว่านี้ทำไงบางถามก่อน
ฮะก็โชคดีไป
ฉีดน้ำหน่อยลุงใต้
ได้
มาว่ะมาว่ะ ช่วงขึ้นหายเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ใหม่แป๊บเดียว
ไม่ถึงสองห้าหรอก
มันก็ไม่น่าถึงอยู่แล้วสองห้า
เต็มที่ผมให้สองสี่ศูนย์
โอ้ยสองสี่ก็ยากนะไอ้บาง
นี่มันขึ้นมา สี่ตัวเลยนะ
อืม เอาให้ได้สองสองสามห้าก่อน
ของจริงของจริงของจริง
ตาจะไหลไอ้สัส
ของจริงว่ะ
อะไรมันจะจูนแรงขนาดนี้ครับเนี่ยท่านผู้ชม
เนี่ยบอกแล้ว
ไอ้เนี่ยสองร้อยสี่สิบกว่า dyno ทั่วไปต้องมีสองห้ากว่าอยู่แล้วสองหก
สองหก
แทบร้องแทบร้องเอาไงดีเนี่ย
ติดตูดเอ็กเลยทีเนี้ย
เฮ้ยพอแล้วมั้งเดี๋ยวไปแอบ MU-X ก่อน MU-X เครื่องสามพันด้วยประเด็นอะ
เออใช่ สองห้าน่าจะมีให้เห็นแล้วเนี่ยดูตรงแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งสองร้อยสี่สิบนี่เกินความคาดหมายนะ อุ้ยแม่งติดไวจัดท่านผู้ชม
นี่
โอ้ย พอแล้วมั้ง เครื่องมันจะร้อนเอา
อีกสามตัวนะ
โอ้ยสามตัวก็สองร้อยห้าสิบแล้ว ถ้าเค้นรอบนี้ไม่ขึ้นก็พอนะ มันจะแรงไปปะวะ
มีแรงไว้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันแรงไปดิ ตอนนี้สองร้อยสี่สิบเจ็ดม้านะฮะถ้า dyno ทั่วไปก็ต้องมีสองร้อยหกสิบกว่าแล้ว เอาง่ายๆเกือบเท่า MU-X กูแล้วเนี่ย
เออใช่
ขาดอีกไม่เยอะนะ
หมดหนึ่ง
เฮ้ยโหมดหนึ่ง MU-X สองร้อยหกสิบกว่านี่หว่า
สองร้อยหกสิบ
หกสามเฮ้ยโดน อ๋อ MU-X ต้องเจ็ดร้อยหกเจ็ดร้อยนู่นนี่เพิ่งฮะโอ้ยนี่ก็จะหกร้อยแล้วดิ หันไปเมื่อกี้ตอนแรกมันห้าร้อยยี่สิบ มันเยอะตอนไหนวะ
นิดเดียว
พอแล้วมั้ง ตัวเดียวมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ
แล้วแต่
อ๋อ บอกเจ้าของนะ ใช้แค่โหมดหนึ่งพอโหมดสองไว้นานๆกดเล่นดี
เออ
เดี๋ยวต้องแก้ตรงนี้ก่อนแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ ช่วงท้ายเนี่ยตั้งแต่ สามพัน รอบไปอ่ะ แม่งดีหมดแต่ว่าช่วงต้นเนี่ยแม่งแย่เห็นปะ ก็ต้องมาแก้ช่วงต้นก่อน สามพัน รอบแค่นี้
สองร้อยห้าสิบน่าจะมีให้เห็นดูทรงแล้วเนี่ย
อืม
สองห้าหนึ่ง
เพื่อจะเพื่อจะลดลง ขออีกสองรันแล้วจะรู้เลยว่าจะไปตรงไหน เอ้า ม้าหายช่วงไหนวะ ดูดิมันโดนขี่ช่วงไหนอะ
ไม่มีอ่ะ
สามพันสามร้อยรอบแล้วไง
อ๋อ นี่
ไหนวะก็ไม่เห็นมันจะ อ๋อของเราสีน้ำเงิน
กูผิดเลยสีแดงอะเนี่ย
drop ลงนี่หว่า
แต่ว่าจูนเยอะไม่ได้
ต้องกลับไปยืนที่เดิมไม่ได้สองร้อยสี่สิบเก้าก่อนไอ้เหี้ยตอนนี้แย่ลงเห็นป่ะกูบอกแล้ว เอาแต่จะจูนจะจูนกันอย่างเดียวแหละพวกมึงจะเพิ่มกันอย่างเดียวเลย เนี่ยประมาณเดิม
พอแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยแต่มันเหมือนมันเพิ่มอีกนะ
ฮะ
เหมือนมันเพิ่มอีกนะ แต่แต่ควันเริ่มมาแล้วเหรอ เยอะมากปะ มันมากเลยเหรอ
ถ้ากกอ่ะ
ฮะ
ถ้ากกมี มันโหมดซัดอยู่แล้วไม่ แต่ว่าถ้าซัดเต็มๆมันก็ลอยๆอ่ะ
เมื่อกี้โหมดหนึ่งมีเท่าไหร่วะ จะลองเพิ่มบูทที่โหมดหนึ่งดู สองร้อย
ยี่สิบกว่า
หกสิบป่ะ เฮ้ยร้อยเจ็ดสิบเอง
อะไรแล้วจะเนี่ย
โหมดหนึ่งอะ ตอนแรกอะ
ว่า สองร้อย
เออร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อย
สองร้อยวะ
สองร้อยหมดหนึ่งอ่ะจำไม่ได้สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยต้นๆเนี่ยสองร้อยสิบหรือสองร้อยยี่เนี่ย
สองร้อยเท่าไหร่ ใช่เหรอ แต่แต่แต่ตอนนี้โหมดหนึ่งได้ torque เยอะแล้วเห็นปะห้าร้อยแล้ว อีกรอบหนึ่งไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นแล้วนะฮะพอเลย เราจะไม่เค้นรถแล้ว
กราฟสวยจัด
พอแล้วไอ้เหี้ยข้ามสองร้อยห้าสิบแล้วพอแล้ว เซอร์ yes sir อยู่ยาวๆแค่นี้พอ save ก่อนเลย save ก่อนเลยเดี๋ยวหาย เราจะ save ว่า Revo Fortune ดีกว่า
โคตรแม่นนะพี่เต้ยผมบอกแล้วสองห้าหนึ่ง
บอกตอนไหนไวะไอ้สัตว์
ผมบอกกับพี่เต้ยอยู่สองห้าหนึ่งสองร้อยห้าสิบน่าจะมีให้เห็นดูตรงแล้วเนี่ย
อืม
สองห้าหนึ่ง
พอก็เลย ห้าหกศูนย์
ห้าสองห้าศูนย์
เดี๋ยวแค่ลองจูนโหมดหนึ่งดูว่ามีควันหรือเปล่าถ้ามีควันก็ลดลง ถ้าไม่มีก็จบ โอเค เรียบร้อยฮะสรุป แรงม้าสูงสุดจบที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหก แรงม้าถือว่าเยอะถือว่าเยอะมากในเครื่อง สองพันสี่ แล้วก็ torque อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ เกียร์ออโต้นะเนี่ยถือว่า เครื่อง สองพันสี่ เองนะ ซึ่งเครื่องเล็กกว่า MU-X เยอะ MU-X เครื่อง สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด ม้าเองที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ต่างกัน สี่สิบ กว่าตัวถือถามว่าเยอะไหมก็ก็เยอะแต่ว่า boost น้อยกว่าเยอะ ติดไวขับสนุก แล้วก็เครื่องเล็กกว่า boost น้อยกว่า หลายๆอย่างอะแต่ว่าเทคโนโลยีมันใหม่ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ขอโมนิดนึง ขอโมนิดนึงสำหรับคนที่ทำ อ่า Revo Fortuner นะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะ ผมขอโม้หน่อยว่า เวลาคุณทำเสร็จแล้วอ่ะอันนี้หมายถึงเกียร์ออโต้นะ
อืม
คุณจะเปลี่ยนเทอร์โบหัวฉีดแรงม้าจะเยอะกว่าหรือเท่าผมหรือน้อยกว่าแล้วแต่คุณต้องขับใช้งานจริงได้อย่างเช่นขับอย่างเงี้ยขับไปธรรมดาเนี่ยคุณมองกระจกหลังดูเลย ว่ามีควันลอยหรือเปล่าควันลอยหมายความว่าจังหวะที่ boost ยังไม่ทันขึ้นเนี่ยถ้าควันมันออกปุ๊บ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 เต็มกระจกเนี่ยผมถือว่าไม่ผ่านนะ
ใช้ไม่ได้
เพราะว่าถ้าออกอย่างนั้นอ่ะผมมั่นใจว่าผมได้ม้าเยอะกว่านี้ เพราะอะไรเพราะคันนี้ ผมเปลี่ยนเทอร์โบ หลายรอบมากเปลี่ยนหัวฉีดหลายเบอร์มากนี่ไอ้เต้ยเปลี่ยนหัวฉีดบ่นทุกครั้งที่เปลี่ยน เปลี่ยนไปหลายรอบมากเพราะว่าเราต้องการให้ โจทย์คันนี้คือใช้งานได้ไงแช่ยาววิ่งไกลอะไรแบบเนี้ย
แล้วพี่ก็วิ่งทุกวันด้วย
เออเราก็เลยไล่นานคันนี้คันนี้พี่เขาทิ้งไว้ให้ไล่ได้ก็ก็เลยไล่หัวฉีดหลายเบอร์เอ่อ เทอร์โบหลายลูก ก็ test test จน ประมาณนี้กำลังสวย ก็จบที่เทอร์โบอินเตอร์หัวฉีดไส้ปั๊ม แล้วก็กล่องเกียร์กล่องพ่วง remap อะไรประมาณนี้ จากที่มองๆก็ครบแล้วนะ ขาดแค่ระบบน้ำมัน
อืม
นั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง oil oil เกียร์เอ้ยไม่ใช่ oil น้ำมันดีเซลตอนใส่น้ำมันเดี๋ยวค่อยใส่ นี่อินเตอร์ บี อาร์ ดี นะ แล้วก็มี oil เกียร์ แอบอยู่ด้านใน ประมาณนี้ นี่เทอร์โบตรงรุ่นนะ เอ เค เอส เก็บของไม่บอกพี่เขาเสร็จแล้วเลย อย่างเฟี้ยว กราฟสวยมาก
อืม
กราฟโคตรสวย
สวยจริง
แม่งขึ้นแบบไม่มีรอเลยนะ ดูดิ
ใช่
ปืนแล้วเดินโห
ช่วงใช้งานเยอะจัดอ่ะ
มันว่ะ แต่ว่าสักสามวันหน่อยๆมันก็เริ่ม ไหลลงแล้ว แต่ว่ากราฟทิ้งอย่างนี้นะฮะ ท้ายโคตรเดินบอกเลย มันจะเดินมาก เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็โอเคนะฮะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ step นี้ผมบอกเลยว่าขับใช้งานนี่มาดูควันมาดูควันตอนมันโรยดิ ตอนที่ยังไม่จบนะดูดิ ผมไล่จนควันติดตูดอะดูดิ ดำปะล่ะ
อืมมีแต่คราบเขม่า
ดำจัดเลยนะ แต่ตอนนี้ไม่มีควันแล้ว อันนี้คือตอนที่ไล่ผมผมเปลี่ยนหัวฉีดนี้ไม่รู้กี่เบอร์ต่อกี่เบอร์ ลองไล่หมดแล้วว่าไม่ว่าจะยี่ห้อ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 ไหนที่ว่าควันไม่มีควันนอนลองหมดแล้ว สรุปก็มีตัวหนึ่งที่มันจบซึ่งเป็นสูตรของผมเอง ผมไม่บอกว่ายี่ห้อไหนเพราะว่ามันเป็นเทคนิคของผมผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยที่ใส่ไปเนี่ยยังมีควันโรยอยู่นอกจากจะว่าไปใส่หัวฉีดพวก สองจุดแปด นะแต่มันเล็กไป
อืม
มันเล็กไปอันนี้มันบูทประมาณเกือบสามสิบ สามสิบกว่าอย่างเงี้ยบางจังหวะสามสิบกว่าช่วงเกียร์หมดสองอะไรแบบเนี้ยก็เลยต้องเป็นหัวฉีดที่ใหญ่กว่า สองจุดแปด แต่ไม่บอกว่าเป็นหัวฉีดยี่ห้ออะไรเบอร์อะไรเป็นสูตรของผมแล้วกันอ่าส่วนไส้ปั๊มก็เป็นไส้ปั๊ม Super Four นะฮะ แล้วก็อ่าตัวนี้ กล่องกล่องตัวนี้พี่เขาใส่ตัวนี้มานานแล้ว Ultra Boost อ่าก็ remap เพิ่มเข้าไปควบคู่กันแล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องเกียร์นะฮะ กล่องเกียร์ก็คือคุมเกียร์ให้มันเปลี่ยนไวเปลี่ยนนิ่มขึ้นแล้วก็ป้องกันเกียร์พังแล้วก็เราใส่ oil เกียร์กันไว้ด้วย แล้วก็ เอ่อไอ เทอร์โบ เอ เค เอส มันก็มีอะไรอีกวะก็ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้
หมดแล้ว
อินตรงอินเตอร์ก็ บี อาร์ ดี นะฮะเพราะว่าพี่เขามีท่อแทนตรงนี้อยู่แล้วนี่ ท่อแทนอินเตอร์ บี อาร์ ดี ผมก็เลยสั่งแค่ตัวอินเตอร์เนี่ยเข้ามาใส่ จะได้ไม่ต้องหมดเยอะ ก็ใส่แค่ตัวแผงอินเตอร์เข้าไปก็จบแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกวะ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วสภาพรถเดิมๆหมกใช้งานประมาณนี้ฮะ ก็บอกไว้เลยว่า ไม่มีควันโรยหรือว่าใครที่ขับอยู่แล้วแต่งมาเยอะแล้วลองไปขับดู เวลาจะขับทีแม่งต้องคอยระแวงมองแล้วแบบมอเตอร์ไซค์ขับตามหลังจะกดนิดเดียวก็ไม่ได้ผมไล่อยู่เกือบอาทิตย์นะคันนี้เขาทิ้งไว้ให้อ่ะ เขาบอกพี่ถ้าพี่มีเวลาไว้ให้ผมผมคิดว่าผมไล่จนจบได้แล้วแม่งก็จบจริงๆนั่นแหละฮะก็ฝากด้วย แต่ว่าใครที่อยากได้มาเยอะกว่านี้ ก็คุยกันได้ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าผมมี step ที่มันเหนือกว่านี้อีกแต่ว่ามันต้องมีอะไรที่เสียไปบางอย่างแลกกันมีได้มีเสียแต่ถ้า step นี้ไม่มีเสียเลยได้ทุกอย่าง แม่งเฟี้ยวขับใช้งานนี่โคตรมันบอกเลยตอนมาใครขับ อ๋อพี่เขาไม่ได้ขับใช่ป่ะ โอเคฮะก็ฝากสำหรับ step นี้ไปด้วยแล้วก็ฝากดูคลิปต่อๆไปด้วยแล้วใครที่ยังไม่ได้ไปดู MU-X ผมก็ฝากย้อนไปดูด้วยนะฮะ
แต่พี่เขาบอกมานะว่าตอนเราขับไปใช้ตอนแรกอะแรงมาก
อืม อืมอันนี้แรงกว่าโอเค แล้วเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ